แอบถ่ายตาครับกำลังเลาะน้ำนา คำว่าเลาะน้ำนาเป็นภาษาอีสาน เลาะก็คือ หมายถึงประมาณว่าเดินดูนะครับ ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเช็คดูนะเนี่ยว่าจุดไหนที่น้ำมัน แบบว่าเหมือนมันจะมีจุดที่มันรั่วออกไปอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีถ้าน้ำมันเยอะเกินไปเราก็อาจจะต้องแบบว่าผันน้ำไปยังแปลงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกหนักเลย จุดนี้จะเป็นจุดรับน้ำครับ น้ำก็จะมาจากภูเขาฝั่งขวามือ อ่านะตรงนี้มันก็จะเป็นเป็นแต่แต่มันไม่ใช่ที่ที่ที่เป็นลุ่มที่สุดนะครับ มันก็จะมีที่ที่มันลุ่มกว่านี้ หมายความว่า ถ้าฝั่งซ้ายมือลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นทางผ่านของน้ำนั่นแหละ ถ้าอยู่ในระดับที่พอเหมาะแล้วก็จะต้องปิด ก็จะใช้จอบขุดดินนะครับ ปิดเอาไว้ แต่ถ้ามองว่าเอ๊ะแปลงนี้ทำไมระดับน้ำมันยังไม่ไม่เหมาะสมไม่เพียงพอก็จะต้องผัน ไปใส่เรื่อยๆอีกแปลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องทำ ทำทั้งวันนั่นแหละหมายหมายหมายถึงว่าอย่างน้อยก็เช้ากับเย็นนะฮะเช้ากับเย็น เดินมาตรวจสอบดู หรือแม้กระทั่งว่าบางทีอาจจะเป็นสี่รอบห้ารอบก็มี ต้องมาดูเรื่อยๆนะครับ สังเกตจากอะไรก็คือนอกจากเราจะต้องมองดูนะครับว่าน้ำมันไหลไปตรงไหนบ้างเนี่ยก็ต้องฟังเสียงเอา ไหลจอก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 อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเลาะน้ำนา ตรงนี้ก็จะมีทั้งนาข้าวแล้วก็อ้อยแต่แต่ส่วนของอ้อยนั้นเป็นเป็นเป็นของญาติญาติญาติกันนะฮะ ตรงนู้น วิวบรรยากาศก็โอเคนะฮะ ผมกำลังนั่ง เอ่อเช็คงานเช็คอะไรอยู่ก็เห็นตาเดินมาก็เลยบันทึกวิดีโอเอาไว้หน่อย ฝนตกหนักมากครับเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักบ่ายสอง บุดหวิดครับผมเนี่ยพายายไปโรงพยาบาล ผมกลับมาถึงที่นี่ก็ประมาณไม่ไม่ถึงชั่วโมงละฝนก็เทกระหน่ำลงมาเลย แล้วก็ช่วง เมื่อคืนนี้มันก็จะตกอยู่หน่อยนึงแต่อาจจะไม่แรง วันนี้คาดว่า คาดว่าน่าจะตกเหมือนเดิมนะครับคือ ช่วงนี้มันมัน ฟ้ามันไม่ได้ปิดเท่าไหร่นะฮะหมายถึงมันอาจจะมีเมฆมีอะไรเยอะอยู่ แต่ก็เป็นแดดอ่อนๆครับ มารอดูฮะว่าจะ หนักหรือเปล่า แต่ตามพยากรณ์อากาศเขาก็บอกว่า คงจะต้องอยู่กับฝนอีกพักใหญ่ๆนะครับในช่วงนี้ นี่นะครับนาข้าวก็จะเริ่มตั้ง ต้นตั้งกอกันแล้วล่ะ ตาก็จะเลาะ เลาะช่วงสักอาจจะเป็น บ่ายๆนะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ยอาจจะมาอีกรอบแล้วก็ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับนี่แหละเป็นกิจกรรมเลาะน้ำนา ก็ทั้งตาทั้งยายครับ ยายบางทีอาจจะเป็นในรอบค่ำก็ได้ บางทียายก็ <laughs> ไม่ไว้ใจตา กลัวตาจะพลาดนะฮะ เออ ผู้หญิงก็อาจจะมีความยังไงล่ะ ละเอียดละออหรือเปล่านี่ก็อาจจะมาเช็คดูอีกทีนึง แต่ตอนนี้ยายเขาไป ไปวัดนะครับ ถ้ายายไม่ว่างก็จะเป็นตา แต่ผมไม่เป็นนะฮะ ไม่เป็น แนวลักษณะแบบนี้ไม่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 เหมาะกับผม <laughs> เป็นลูกชาวนาก็จริงนะครับ แต่ ทำนาไม่เป็นฮะ <coughs> ทำนาไม่เป็น มองไปทางไหนก็สดชื่นเขียวขจีไปหมดเลยเนาะ นะครับ ก็ต้องเดินตรวจดูฟังเสียงฟังอะไรไปนะครับ จุดไหนมันก็จะรั่ว รั่วกันบ่อยนะฮะรั่วกันเยอะล่ะ แปลงหนึ่งแปลงหนึ่งนะบางทีอาจจะมี สามสี่ จุดนะครับที่ มันรั่วไป อาจจะมาจากปูนะฮะ อ่าปูมันขุดมันอะไรหรือว่าเป็นประมาณนั้นน่ะ ด้วยในส่วนหนึ่งครับ หรือจะมีปลาที่แบบว่ามัน จะทำเป็นที่วางไข่มันอะไรไหมมันก็ ทำให้มันดินมันพังไป นะฮะ ตาเช็คดู กิจกรรมเลาะน้ำนา ถ้าซูมใกล้ๆมันจะเห็นยังภาพชัดแค่ไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะชึบ อืมนะครับ มันโฟกัสที่ต้นไม้มากกว่าจะเป็นตานะเดี๋ยวๆเออ ไม่ชัดเท่าไหร่ครับอ่ะ ตาคงจะเลาะไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผม ฉายไปดูที่ตรงตีนเขาฝั่งนู้นนิดนึง นี่เถียงนานะครับไม่ใช่ของผมนะฮะของใครไม่รู้ นะครับตรงตีนเขาฝั่งนู้นเนี่ย อันนี้คือซูมไปเยอะหน่อย สิบสอง สิบสาม กิโลครับไร่ผมจะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ นี่นะฮะ ชึบ เนี่ยครับ ตรงกลางหน้าจอพอดีเนี่ย อันนั้นไม่ใช่ฝนนะครับมันเป็น ไอหมอก จากก้อนหินบนภูเขาครับ ตอนเช้ามันจะสวยกว่านี้นะ เนี่ยตอนนี้มันเจอแดดเจออะไรมันก็เริ่มจางแล้วตอนเช้าๆตื่นมาสักหกโมงเจ็ดโมงเนี่ย นั่นแหละครับไร่ผมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะตรงกลางเลย ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้เยอะ พรุ่งนี้คงจะต้องไปดูหน่อยแล้วล่ะนะ ก็จะไปประมาณสองวันครั้งนะฮะไป โอเคนะครับภาษาอีสานวันละคำเลาะน้ำนา <laughs> ตาคงจะเสร็จภารกิจแล้วมั้งเนี่ยเออหายไปแล้วนะครับ